กูไม่อยากจะเชื่อนะ ว่าเราจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่อยากจะเชื่อจริงๆ แต่ว่ามันก็ต้องเชื่อแหละ เพราะกูกลับมาแล้ว ก็คือเราอาจจะไม่ได้ทำ challenge อะไรเลยด้วยซ้ำไม่ได้ทำ challenge อะไรเลย เราแค่จะมาฟาร์ม ใช่ เรามาฟาร์มของ งั้นก็หมายความว่าคลิปนี้ก็คือมันเป็นการฟาร์มของนั่นเองทำไมอะเหรอ เพื่อเตรียมตัวเว้ย เตรียมตัวต้อนรับ DLC ที่กำลังจะมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซึ่งเอาตรงนะเว้ยกูรอมันมามากๆ อยากให้มันมาจริงๆ ฉะนั้นเราก็จะฟาร์มเกมนี้กัน ซึ่งการฟาร์มเกมนี้นะเว้ย เอาง่ายๆนะ แน่นอนแล้วมันต้องจบเกมเนี่ย ก็คือต้องฆ่า Elden Beast ฆ่ามาเลเนีย และฆ่าพวกบอสต่างๆให้หมดเลยเว้ย เพื่อเราจะได้เก็บของ ก็คือง่ายๆก็คือเราต้องไปที่ New Game Plus อะ <laughs> ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้มึงอะที่นั่งอยู่อะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆมึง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 ขอบคุณมากๆจะเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆครับ โอเคไม่ต้องพูดอะไรเยอะไปกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยเลือกคลาสแน่นอนอยู่แล้วว่ากูจะแต่งตัวเป็นยังไงไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นนานแล้วพอไม่ได้เล่นนานมันก็เหมือนกับรู้สึกเหมือนได้เริ่มใหม่ เหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ที่ไม่มี challenge อะไรโอ้ยแต่ปัญหาคือเราต้องเก็บอาวุธทุกอัน ไม่ใช่ทุกอันดิเอาให้มากที่สุดเพราะเราสามารถจะได้เปลี่ยนสายหรือ spell ก็ด้วยก็คือเราต้องเก็บอะไรให้มากที่สุดแค่นั้นเองฟากกูพยายามฮ่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งโอเคท่านผู้ชม คือหนึ่งเลยนะ เราต้องห้ามสู้กับไอ้เคี้ยขี่ม้าก่อน ถ้าเกิดเราสู้กับไอ้ขี่ม้าคงมันช้าเวลายาวนาน ฉะนั้นเราต้องไปเก็บบอนไฟตรงนู้น ไปหยิบแมปตรงนู้น แล้วเราก็จะไปตรงข้างหลัง ซึ่งมันจะมีบอสตัวหนึ่งที่เราต้องไปจัดการ หรือไม่เราก็ต้องไปที่เคลิตเพื่อไปเก็บไอ้ rune ฟรีๆจากมังกรที่ตายหาอยู่ตรงนั้นนะนะ เพราะเราจะได้เอามาอัปเกรดตัวเราเองด้วยอ๋อแล้วก็อย่าลืมว่าเราก็ต้องทำสูตรกับไอ้ม้าทหารม้าสีดำที่ถ้าเกิดท่านผู้ชมจำได้ตอนที่ทำไอ้หมัดโอลี่ part แรกนะเว้ยชีชกว่าจะทำได้ไอ้เหี้ยโคตรนานทีนี้เราก็ฟาร์มสักนิดสักหน่อย สอง สาม เห็นใช่ไหมท่านผู้ชม ตรงนู้นอ่ะ มันจะมีไอ้ตรงตรงนึงอ่ะ มันคือ map เว้ย แต่เรายังไม่ไป เพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องหาอะไรฟาร์ม ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมเดินเล่นๆ มันจะมีถ้ำอยู่ตรงนู้น เราก็ไปลองเข้าไปในถ้ำก่อน แล้วค่อยมาเก็บ map ดีกว่า และอย่างตรง map มันมีสอง bonfire ใกล้ๆกันด้วย ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรมาก สี่ เข้าไปใน bonfire นี่ไงฆ่าได้แล้ว ที่จริงไอ้ talisman นี้มันไม่ใช่ของที่เราต้องใช้เลย แต่ว่าเอามาไว้ก่อนก็ไม่เสียหายอะไร เป็นท่าที่กูชอบมาก เอาตรงใน Ash of War ที่กูชอบ ไม่มีอะไรที่กูชอบเท่ากับไอ้นี่แล้ว เพราะมันเป็นอะไรที่เท่สัสๆเลย I love it แต่น่าเสียดายที่ไม่เหมือนอันก่อนที่เราสามารถเคาน์เตอร์ได้ มันยังเคาน์เตอร์ได้อยู่หรือเปล่าวะ ไม่น่าได้นะ
One eternity later.
เราต้องใช้ skill นี้ให้คุ้ม โอ้ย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 โอเค โอเค เดี๋ยวกูมาใหม่ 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 อ่ะ ได้มามาละ มองอะไรมันก็มาสิไอ้ห่าลาก อย่ามอง อย่ามัวแต่มอง นี่นี่กูดู กูดู กูลีลา อุ๊ยอุ๊ยไอ้เหี้ย มันไม่ชอบกูชักดาบ ไม่ชอบกูแบบเอาดาบเก็บไง มันคิดว่ากูหยามมันเว้ย มาสิ มาดิ มาดิ ฮัชปั๊บ อืม อืม amazing โอเค ได้ map มาละ นี่นะเว้ย เราได้ map มาแล้ว ถ้าเกิดเป็นส่วนใหญ่เราจะสามารถไปตรงนี้เพื่อสู้กับมากิตได้ แต่ว่าเรายังไม่ต้องทำสิ่งนั้นก่อน เพราะว่าการที่สู้กับมากิตตอนนี้มันอาจใช้เวลานาน เราอาจจะต้องหาของตีบวก งั้นเราก็ไปตรงนี้กันต่อ ที่จริงเราก็ต้องไปตรงนี้ต่อเนี่ย ทางเนี่ย เพราะว่าเราจะได้ไปเก็บ Legendary ของ Legendary ชิ้นหนึ่งที่อยู่ข้างหลัง ดาบ Game of Thrones เกือบตายแต่ยัง เฮ้ยแต่กูลืมของชิ้นหนึ่งไอ้เหี้ยกูลืมไปได้ไงแป๊บหนึ่งกูย้อนกลับไปก่อน บางทีก็โง่นะแต่กูไม่ได้ โง่ถึงขั้นที่จะลืมที่อะไรสำคัญขนาดนี้ไปได้หรอก ปั๊บ ปั๊บ โอเค อันนี้คือเซเลนเว้ย ถ้าเกิดคุยมันจะเหมือนกับการเราทำภารกิจของเซเลนซึ่งภารกิจของเซเลนมัน um fucked up I should say that คือ ภารกิจมันดีและปัญหาคือ spell ที่มันให้อ่ะมันให้ดีมากๆสำหรับคนที่เล่นสายเวทอ้าวกูติดอ่ะ อย่าลืมไปตีนี่ด้วยแล้วกันจะเจอปูก็เถอะ หนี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 ไป ปูแม่งโหดสัตว์เลยกูไม่อยากสู้กับปู skill ที่เราได้มาจากการตีไอตัวเมื่อกี้นะเว้ยคือ skill ไอเนี่ยแหละ มันไว้ใช้กระดาบอย่างอื่นได้ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นคาตานะ only และเราก็จะมาทำภารกิจของพี่คนหนึ่งที่กูชอบทำมากๆก็คือ คนนี้ อ่า Twin Blade very nice เราจะไปเคลิตเลยหรือเปล่าอ่ะ ยังยังยังก่อน เพราะเรายังต้องมีอะไรที่ทำอีกเยอะแยะก่อนที่เราจะไปเคลิต เยอะเลยแหละ เราต้องรอพี่คนหนึ่งมาก่อนเพราะไอ้ตัวส้นตีนนี้มัน มันติดบีดแรงมากๆแบบแรงโคตรพ่อโคตรแม่เลยเราต้องหลบให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ หรือเราจะสู้ก็ได้นะแต่เราต้องมีของให้ดีด้วย อืม เราเข้าใจว่ามันเป็นการกระทืบ แต่ว่าเราต้องทำอย่างนี้เพื่ออยู่รอดและเราก็ได้อาวุธที่ดีมากๆอาวุธชิ้นหนึ่งมาด้วย ที่จริงกูอยากใช้อาวุธนี้มากเลยนะเว้ยแต่กูไม่มี arcane พอที่จะใช้มาทุกที ดังนั้นเราก็ต้องฟาร์มก่อนนี่ไงเจอกันอีกแล้ว แล้วการตายครั้งแรกก็ไม่เสียหายแต่มันเสียหายเพราะกูตายต่อหน้าไอ้เฮียไอ้เฮียเวนเนี่ย มึงทำอะไรของมึงอยากเป่านักใช่ไหมอยากเป่านักโอ้ โอ้กูโดนหลอกโอ้ตายแล้วกูโดนหลอกแล้วเนี่ยโอ้ my god ไม่ได้จริงๆเลยทำไมกูถึงโง่ขนาดนี้ ได้เวลาเก็บ map อันที่สองกันเลยดีกว่า แล้ว map อันที่สองแล้วจ้า นี่ไง ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้ map มาไม่งั้นกูไม่อยากรู้ว่ากูจะทำยังไง ปุ้ม แล้วก่อนที่จะไป เราต้อง เอ่อ มันจะมีที่ summon อยู่ตรงไหนวะ อ๋อตรงนี้ นี่ไง นี่ กูอยากสร้างตัวละครให้มันใหญ่ๆแบบนี้ได้บ้างอะ ถึงดาบจะใหญ่แต่ damage แค่หกสิบอะมึงดูดาบกูด้วย เออ แนะนำกูไม่อยากทำภารกิจของคนนี้เว้ย กูไม่ชอบเท่าไหร่เลยอะมันภารกิจที่กูไม่ค่อยชอบสุดแล้ว มัน มันได้อะไรไม่ค่อยเยอะ กูเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่เหมือนภารกิจอื่นๆที่มันมีอะไรที่มันได้เยอะจริงๆอะ แล้วเก็บมาได้แล้ว โอเค นี่นะเว้ย ดาบ Game of Thrones อ่ะ มันอยู่ตรงนี้ สุดๆตรงนี้เลย มันจะได้ของมาเลยเว้ย ดาบ Game of Thrones อ่ะ แต่ว่าเรายังไม่ทำตอนนี้ ตรงนี้มันมีของดีๆ ที่เราสามารถทำไว้แต่งคอสเพลย์เหี้ยอะไรก็ได้ ที่เราสามารถทำได้ มันมีนักขายประตูวาร์ป แล้วก็ไอ้นี้ไว้สู้กับบอส ชีช ยังไม่อยากทำสักเท่าไหร่นะ อ้อบอนไฟอยู่ตรงนี้ ไปหยิบก่อน อืม My goodness กูไปแล้วกูยังไป โอ้อย่าเสือกได้ไหม อย่าเสือกได้ไหม กูไม่อยากเสียสี่พันไปนะไอ้พวกเวร ไอ้เหี้ยได้อะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ย โอ้ โอ้ my โอ้ my god กูดีใจที่หนูมันปีนขึ้นไอ้นี่ไม่ได้ กูรู้สึกภูมิใจมากๆ ถ้าเกิดหนูปีนขึ้นได้นะ โอ้ my god กูว่าหนูตัวนี้แม่งมีพลังว่ะไอ้เหี้ย โอเค เด็กเตอร์มานาเลียน ไว้ใช้สำหรับไปสถานที่แบบ ช่วงกลางเกมแล้ว โอ้ แล้วมันก็ลุมกูจน โอ้ โอ้ กูไม่สะพายเลยอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ได้ล่ะ โอ้โอ้ my god กูให้ข่วย ไปเคลิกกันเลยดีกว่า
Later.
โอเคมานะเมืองเคลิดเมืองสีแดงฉาดขนาดนี้ ก่อนอื่นเลยนะเราต้องไปหา bonfire แล้วเราต้องเก็บของสักสองสามอย่าง ที่มันค่อนข้างจะจำเป็น ในการไปต่อเพราะว่าเคลิดเอาตรงมันคือยังไม่ใช่ที่ของเราเพราะว่าอ่ะมันมันโหดมันโหดโหดมากถ้าเกิดยังไม่ได้อัพเวลหรือว่าอะไรแนะนำอย่าเพิ่งไป แต่ถ้าเกิดอยากไปก็แล้วแต่นะไม่ได้ว่านะ เก็บของได้เวลาปล้นแล้วหนีไป ล็อกสลิง ท่านผู้ชมคงรู้แล้วใช่ไหมว่าความหมายของเอาเอ่ออาวุธที่เราจะไปเอานี่คืออะไร แต่ก่อนอื่นพากูออกไปจากตรงนี้หน่อย แล้วก็ Netherite Staff เราจะไปเอา Moonwell แต่เรายังไปเอาไม่ได้ถ้าเกิดเรายังไม่มี อี เอ็กซ์ พี พอที่เราจะใช้ spell ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี ที่จะใช้ spell นี้นั้นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะเว้ยบอกตรง และโดยเฉพาะที่เราเสียไป ห้าพัน ห้าพัน โด่งๆกับการตายแบบ กูไม่รู้จะพูดยังไงเมื่อกี้ ไงเมลิน่า
Forgive me.
อ๋อไอ้เหี้ยกูลืมไป ถ้าเกิดกูคุยกับเมลิน่ากูกลับไปไอ้นี่นี่หว่า
I've been testing to determine
Fuck
if.
ยับได้แมปมาอีกอันนึงแล้ว โอ้ดาบใหญ่มีใครอยากเป็นกัดบ้าง บูยา ได้อันที่แปดมาแล้ว โอ้ลืมไปเลย อย่าลืมเอาแบบนะจ๊ะทุกท่าน โอ้โหมันเห็นกูหรือเปล่าอะ ไม่น่าจะเห็นหรอกมั้งมันตาบอดมันไม่เห็นกูหรอก อันที่เก้า ซึ่งกูพูดตามตรงเลยนะว่าได้ถึงอันที่เก้าแล้วมันจะดีมากๆเพราะว่าเวลาถ้าเกิดเราได้อาวุธที่เราต้องการที่อยากจะอัพ Moonwell ก็ มันก็จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแต่มันยังไม่ง่ายหรอกตอนเนี้ยเพราะถ้าเกิดเรายังไม่อัพ status พอที่เราจะใช้ Moonwell ได้เราทำเทียอะไรไม่ได้หรอก แล้วบอสตัวที่เราจะไปสู้เพื่ออัพ Moonwell มานั้นแม่งยาก โอเคมาถึงแล้วท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเรามาถึงตรงไหนแล้วงั้นเหรอ นี่ ไกลปะล่ะซึ่งเราจะต้องทำสูตรการหา rune ซึ่งสูตรการหา rune นั้นเราต้องทำในช่วงตอนเย็น nightfall นะฮะและเราก็ใช้ skill ที่เรามีทั้งหมดหลบการโจมตีบอสตัวนี้ทำให้บอสตัวนั้นน่ะ ร่วงลงไปให้ได้ ง่ายๆพูดเหมือนง่ายๆใช่ไหมแต่ปัญหาคือมันจะตีมึง one shot ทุกดอกเลยไม่ว่าจะเป็นท่าโจมตีอะไรก็ช่าง โอ้ นี่น่าจะต้องได้ลองหลายครั้งอยู่เนี่ย กูบอกให้มันตกไม่ใช่กูตกโอ้ วู้ฮู้ สี่หมื่นสอง จูซี่ แล้วก็แดก Holy shit man ฮ่อยังเป็นช่วงเวลาที่เสียไปโดยเปล่าประโยชน์จริงๆ แต่มันก็คุ้มค่า กับการอัปเกรดเลเวลของเรา ก็อยากรู้จริงๆเลยว่า DLC เนี่ยมันจะมีอาวุธคาตานะอันใหม่หรือเปล่าที่แบบว่า ดีๆอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดจะไม่ผิดอ่ะ ไอ้ Dark Souls สามมันมีอาวุธคาตานะชิ้นหนึ่งเว้ย ดีมากๆ ดีมากเลยแหละ มันเป็นอาวุธบอสอ่ะ แล้วแบบว่า skill ของอาวุธมันแม่งคือแบบสุดอ่ะ อ่า ไอ้เหี้ยกูไม่อยากจะรู้มันจะกระโดดได้น่ะ โอเคแล้วได้มูนเวลมาแล้วใครอยากเป็นเวอร์จิลบ้างอืม อ่ามาแล้วเซเกเทรียแล้วก็ ของชิ้นนี้มันเหมือนเป็นที่ buff เราเว้ย จำเป็นมากๆถ้าเกิดเราอยากเล่นให้ทดสอบ damage ว่าเราจะไป ว่าเราจะรีด damage ให้มากแค่ไหน แต่ไงซะเราก็ได้มาละ Moonveil Really fucking amazing
You're no matter loud, you're
ต้องการ Smithing Stone อันที่สาม ซึ่งถ้าเกิดเราหา Smithing Stone อันที่สามได้มันจะดีมากๆ กูไม่รู้มันอยู่ไหนนะ สามกับสี่ ห้าหกเจ็ดนี้ มันเจอได้อยู่หรอกห้าหกเจ็ดอะแต่สามกับสี่นี่คือ กว่าจะหาเจอ รออย่างนาน แต่เรามีวิธีอยู่ แต่มันจะเหมือนการข้ามมาดิ วู้ เปิดมั่วๆก็เจอ Come on then โอ้โอ ไอ้เหี้ยไอ้ตัวส้นตีนนี้กูโคตรเกลียดเลย ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ my god Royal Revenant ไอ้สัส แล้วคือปัญหาคือไอ้ Royal Revenant นี่มันเป็นตัวที่แต่ละคนเขาก็พูดเลยนะว่ามันน่ารำคาญ ดีได้เช็ด โอ้ my god มึงจะสอนไปถึงไหนฮะ มึงจะสอนไปถึง กูเกือบ โอ้ย โอ้ my god ตายไส้หา ไอ้หาลาก สามพันหนึ่งร้อยขอบคุณมากเลยสัตว์ Thank you very much บวกห้าแล้วเว้ย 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 โอเค พอ พอ